นครนายก นักท่องเที่ยวสำนักงานนครนายก ร่วมกับ ศูนย์การแพทย์ทางเลือกอนันตราปุระรีสอร์ท และหน่วยงานภาครัฐ เอกชน จัดกิจกรรม Event เพื่อสุขภาพ สำหรับคนรักสุขภาพ นักท่องเที่ยวสำนักงานนครนายก ร่วมกับ ศูนย์การแพทย์ทางเลือกอนันตราปุระรีสอร์ท และหน่วยงานภาครัฐ เอกชน จัดกิจกรรม Event เพื่อสุขภาพ สำหรับคนรักสุขภาพ ภายใต้ชื่องาน สุขกายสบายใจ Freestyle Sabaiday ที่ศูนย์พัฒนาแพทย์แผนไทยอนันตราปุระรีสอร์ท อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี นายรณรงค์ นครจินดา ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี ได้เป็นประธานเปิดกิจกรรม Event เพื่อสุขภาพ สำหรับคนรักสุขภาพ ภายใต้ชื่องาน สุขกายสบายใจ Freestyle Sabaiday ที่รวบรวมกิจกรรม องค์ความรู้เพื่อสุขภาพ มาจัดแสดงพร้อมทั้งเปิดให้ผู้เข้างานได้ร่วมทำกิจกรรมกันตั้งแต่วันที่ 17 18 และ 19 กุมภาพันธ์ 2566 นางวันดี เผื่อนอุดม ผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานนครนายกได้กล่าวว่า เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์และส่งเสริมให้ชาวปราจีนบุรี และนักท่องเที่ยวยุคใหม่ หันมาใส่ใจเรื่องการดูแลสุขภาพ ถ่ายทอดผ่านการจัดแสดงและร่วมทำกิจกรรมเวิร์กช็อปเพื่อสุขภาพ กิจกรรมภายในงานแบ่งเป็นโซน Market Village ออกร้านจำหน่ายสินค้าของดีเมืองปราจีน และสินค้าสุขภาพ ตลาดนัดสีเขียว โซน Activity รวบรวมกิจกรรมเพื่อการดูแลสุขภาพ อาทิ กิจกรรมหัตถการทางการแพทย์แผนไทย การจัดกระดูกฝังเข็ม การทำกิมจิ การทำสมาธิ จากวิทยากรผู้มีความรู้และเชี่ยวชาญศาสตร์นั้นๆ โดยตรง ผู้ที่สนใจสามารถสมัครเรียนพร้อมจองแพ็กเกจได้ ผ่าน QR Code ต่อยอดเป็นอาชีพเสริมเพิ่มเติมสุขภาพให้แข็งแรง โซน Music in the Garden กิจกรรมดนตรีลานจามจุรี กิจกรรมบำบัดด้วยเสียง โซนกิจกรรมประกวดภาพถ่าย Wall Storytelling กิจกรรมนันทนาการทางน้ำ พายเรือคายัค แพไม้ไผ่ โซน Camper Lover ลานสมอ กิจกรรมลานกางเต็นท์ บรรยากาศริมน้ำใส และทิวป่า พืชพันธุ์สมุนไพร โดยมีนักท่องเที่ยวและผู้สนใจเข้าร่วมในกิจกรรมกันเป็นจำนวนมากค่ะ สำหรับนักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมกิจกรรมภายในงาน และร่วมทดสอบกิจกรรมทางแพทย์แผนไทย ฟรี สำหรับกิจกรรมเวิร์กช็อป การทำไวน์ คอมบูชา เทมเป้ และจองพื้นที่ลานกางเต็นท์ ลานสมอ สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมผ่านทาง QR Code ลงทะเบียนออนไลน์ และสอบถามข้อมูลกิจกรรมเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์พัฒนาการแพทย์แผนไทย อนันตราปุระ โทรศัพท์ 0876644423 และที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานนครนายก โทรศัพท์ 037312282 เปิดบริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.จนถึง 16:30 น.และสามารถสอบถามได้ที่ 1672 เบอร์เดียว เที่ยวทั่วไทยค่ะ News24 สมบัติเนินใหม่ รัชชานนท์เนินใหม่ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน